สรุปให้พอดแคสต์ที่จะมาสรุปหนังสือให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายๆ โดยเพจสรุปให้ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย คู่มือสะกดใจคน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่สรุปให้พอดแคสต์ วันนี้พบกับมินนะคะ ในหมวดหนังสือพัฒนาตนเอง สำหรับหนังสือคู่มือสะกดใจคนนะคะ ก็จะเป็นเคล็ดลับหรือว่าวิธีทางจิตวิทยาค่ะ ที่จะช่วยนะคะ ให้ใครทำอะไรก็ได้ตามใจคุณเลยค่ะ ถ้าอยากให้ใครทำอะไรก็ได้ตามใจเรานะคะ ก็ลองฟังพอดแคสต์ในตอนนี้ดูเนาะ โดยหนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นหนังสือขายดีอันดับหนึ่งของ New York Times เลยค่ะ แล้วก็เขียนโดยนะคะ ดร.เดวิด เจ. ไลเบอร์แมน ซึ่งดร.เดวิดนะคะ เป็นผู้เชี่ยวชาญระดับโลกด้านจิตวิทยาและก็พฤติกรรมมนุษย์ ซึ่งเขียนหนังสือมามากกว่า 5 เล่ม แปลไปแล้วกว่า 18 ภาษานะคะ ทั้งยังเป็นวิทยากร โค้ช นักเขียน และเจ้าของหนังสือที่ FBI ใช้อ้างอิงอีกด้วยค่ะ สำหรับหนังสือคู่มือสะกดใจคนนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น 5 ส่วนหรือ 5 บทด้วยกัน แล้วแต่ละส่วนเนี่ยก็จะเป็นขั้นตอนค่ะ คือทั้งหมดในหนังสือเล่มนี้จะมี 10 ขั้นตอนที่จะทำให้เราสะกดใจคน เดี๋ยวเราไปเริ่มทีละส่วนทีละขั้นตอนเลยนะคะ ซึ่งส่วนแรกเนี่ย มีชื่อส่วนว่าทำให้ผู้อื่นชอบคุณ รักคุณ หรือคิดว่าคุณเป็นคนสำคัญ ก็ขั้นตอนแรกนะคะ ทำให้ผู้อื่นชอบคุณในทุกโอกาสเลยค่ะ ก็จะมีประมาณ 5 อย่างด้วยกันนะคะ เดี๋ยวก็จะยกตัวอย่างประมาณ 2 อย่างละกัน ทำให้ผู้อื่นชอบคุณในทุกโอกาสนะคะ โดยการอยู่ใกล้ชิดกับเขาให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ เพราะว่าความใกล้ชิดเนี่ยจะก่อให้เกิด ความชอบนั่นเอง และอีกอย่างนะคะ คือเมื่อเราเนี่ยจะพูดกับผู้อื่นนะคะ พยายามพูดตอนที่ เขาเนี่ยอารมณ์ดีค่ะ เพราะว่าความรู้สึกนี้เนี่ยจะถูกถ่ายทอดมายังตัวเราด้วย แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยมีความรู้สึกทางบวกต่อเราไปด้วยค่ะ ก็ยกตัวอย่างนะคะ สมมุติว่า เราเนี่ยอาจจะขอให้แฟนเราเนี่ยค่ะพาไปเที่ยวอะไรเงี้ย แต่เราก็ต้องดูสถานการณ์ด้วยนะว่าเขาเนี่ยอารมณ์ดีหรืออารมณ์ไม่ดีอยู่ ถ้าเขาอารมณ์ดีเนี่ยคือพูดยังไงเขาก็จะเขาก็จะพาไปอยู่แล้ว แต่ถ้าเขาอารมณ์ไม่ดีขึ้นมาเนี่ยค่ะ ก็คือ ยังไงเขาก็ไม่ได้พาเราไปเนาะ เพราะฉะนั้นก็ดูโอกาสตอนที่อารมณ์ดี ขั้นตอนที่2ค่ะ แล้วทำยังไงจึงจะทำให้ผู้อื่นประทับใจเมื่อพบกันครั้งแรกนะคะ โดยสิ่งที่ทำได้ง่ายที่สุดเนี่ยคือให้เรายิ้มเข้าไว้ค่ะ เพราะว่าการยิ้มเนี่ยจะทำให้เกิด 4 สิ่งทรงพลังเลยได้แก่ความมั่นใจ ความสุข ความกระตือรือร้น และที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ คือมันเป็นการแสดงออกถึงการยอมรับด้วยค่ะ ต่อไปส่วนที่2นะคะ พอกันทีกับการถูกตบตา ต้มตุ๋น หลอกใช้ โกหก หรือถูกเอารัดเอาเปรียบค่ะ ก็จะเป็นขั้นตอนที่3แล้วนะ คือจะรู้ได้อย่างไรว่าผู้อื่นกำลังปั่นหัวคุณอยู่ค่ะ ก็การปั่นหัวนะคะ มันก็คือ เป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นเมื่อ คนคนหนึ่งเนี่ยรู้สึกต่อต้าน แต่ว่าเสแสร้งทำเป็นเห็นด้วยกับบางเรื่องค่ะ เพื่อปิดบังความคิดที่แท้จริงของคนคนนั้น ก็ยกตัวอย่างนะคะ เช่นคนที่ต้องการจะปั่นหัวเราเนี่ย เขามักจะแสดงท่าทีแบบโอเวอร์เกินจริงไม่ทางไหนก็ทางหนึ่ง เช่นนะคะ ตัวอย่างในวงการพนันเนี่ย คนที่เล่นไพ่โป๊กเกอร์นะคะ ก็ต้องการจะปั่นหัวเรา เขาก็จะวางเงินพนันแบบเร็วมาก เพื่อแสดงให้เห็นว่าเขาเนี่ยรู้สึกไม่กลัวเราเลย แต่ถ้าเขาเนี่ยถือไพ่ดีอยู่จริงนะคะ เขาจะทำท่าทางคิดหนักอยู่ แล้วก็ค่อยๆวางไพ่ลงไปเนี่ย ก็จะเป็นวิธีการที่ทำให้เรารู้ว่าเขากำลังปั่นหัวเราอยู่นะคะ ก็ลองสังเกตดู ต่อไปค่ะ ขั้นตอนที่4นะคะ ทำให้ผู้อื่นปฏิบัติตามคำแนะนำ ต่อไปนะคะ ส่วนที่3 จะมีขั้นตอนที่4 5 นะคะ ส่วนที่3 คือเป็นผู้ควบคุมในทุกสถานการณ์ และจะให้ใครทำอะไรก็ได้ดังใจ จะประกอบไปด้วยขั้นตอนที่4 และขั้นตอนที่5 ขั้นตอนที่4เนี่ยคือทำให้ผู้อื่นปฏิบัติตามคำแนะนำของเราค่ะ หากเรานะคะมีความคิด ดีเยี่ยมแต่ว่ากลับไม่มีใครยอมฟังเราเลยเนี่ย มันก็คงเป็นแบบเรื่องที่น่าอึดอัดใจเนาะ ฉะนั้นเนี่ยค่ะ ก็จะมีประมาณ3วิธี แต่ว่ามินจะยกตัวอย่างมา1วิธีนะคะ ที่จะช่วยแก้ไข วิธีที่จะช่วยแก้ไขปัญหานี้ได้คือการตัดสินใจ 90% ของเรานั้นนะคะ ขึ้นอยู่กับอารมณ์ ดังนั้นการเน้นถึงผลประโยชน์ที่เห็นได้เป็นรูปธรรมเนี่ยค่ะ จะช่วยชักจูงอารมณ์ผู้ฟังให้เห็นคล้อยตามได้ดี เช่นนะคะ เราแนะนำใครว่าเราอยากให้เขาอ่านหนังสือ เล่มนี้ แต่ว่าเราไม่ได้พูดถึงประโยชน์ของมันว่าเราอ่าน ว่าถ้าเขาอ่านแล้วเขาจะได้ประโยชน์อะไร เขาก็จะไม่เห็นภาพใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราแสดงให้เห็นถึงประโยชน์ว่าถ้าอ่านหนังสือเล่มนี้นะ จะทำให้การจัดการการเงินเนี่ยดีขึ้นมาก ไม่ต้องเป็นหนี้ต่อไปอะไรเงี้ย เขาก็จะเริ่มคล้อยตามแล้วค่ะ เพราะว่าเขาเห็นถึงประโยชน์ที่เขาจะได้รับ ต่อไปขั้นตอนที่5ค่ะ ทำให้ผู้อื่นปฏิบัติตามสัญญาที่ให้ไว้กับเราเนาะ คือเทคนิคที่สำคัญเลยเนี่ย คือการทำให้เขารู้ว่าเราเชื่อว่าเขาเนี่ยเป็นคนรักษาคำพูดนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเราเนี่ยขอให้ใครสักคนทำงานชิ้นหนึ่งให้เสร็จภายใน2อาทิตย์ เราอย่าไปพูดว่างานถึงไหนแล้วหรือว่า ทำได้แล้วนะอะไรเงี้ย แต่ทางที่ดีนะคะ ควรจะพูดว่า นี่รู้ไหมว่าเราเนี่ยรู้สึกขอบคุณนะที่ช่วยทำงานนี้ นอกจากจะเป็นคนที่ชอบให้ความช่วยเหลือคนอื่นแล้ว ก็ยังช่วยเราจนงานเสร็จสิ้นทุกครั้งเลย เขาก็เฮ้ย เขาอยากจะทำอ่ะ เขาอยากจะทำตามสัญญาที่เขาให้ไว้กับ คุณนั่นเองค่ะ ส่วนที่4นะคะ ทำอย่างไรจึงจะเป็นผู้ชนะในทุกเวทีการแข่งขัน ก็จะมี ขั้นตอนที่6ขั้นตอนที่7ขั้นตอนที่8ค่ะ ขั้นตอนที่6นะคะคือเปลี่ยนความคิดของคนหัวรั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตามค่ะเดี๋ยวยกตัวอย่างมาสักวิธีหนึ่งแล้วกันนะคะก็คือโดยปกติแล้วอะค่ะคนหัวรั้นเนี่ยก็มักจะปฏิเสธในทุกๆเรื่องเนาะถ้ามันเป็นเรื่องใหม่หรือว่าเรื่องที่เขาไม่ชอบอะ เพราะเขามีคติประจำใจคือการเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องที่เลวร้ายค่ะฉะนั้นนะคะวิธีการที่จะทำให้เขา ไม่หัวรั้นเนี่ยก็คือถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนความคิดเขาเนี่ยคือเราจะต้องพูดคำพูดที่สอดคล้องกับ การที่เขาจะตกปากรับคำได้ค่ะสมมุตินะคะสมมุติว่าเราต้องการให้เจ้านายเนี่ยฟังแนวคิดใหม่ของเรา เราก็ลองพูดว่าเห็นด้วยไหมคะเจ้านายว่าการปิดกั้นไม่ยอมรับฟังผู้อื่นเนี่ยนะเป็นสิ่งที่ไม่น่าทำอย่างยิ่งเนาะ เราก็เอ๊ะเขาก็จะเริ่มเอะแล้วเออว่ะอะไรเงี้ย ก็ทำให้เขา เปลี่ยนความคิดได้นะคะ เดี๋ยวขอข้ามไปสัก ขั้นตอนที่10เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวกลัวไม่ทันเวลา <laughs> เดี๋ยวจะนานไปเนาะ ก็ขั้นตอนที่10นะคะคือการกล่าวคำวิจารณ์ที่รุนแรงที่สุดโดยไม่สร้างความขุ่นข้องหมองใจค่ะก็เวลาที่เราต้องการวิจารณ์ใครสักคนนะคะก็ให้ลองคำนึงถึงหลักต่อไปนี้นะซึ่งจะช่วยให้เราเนี่ยแสดงความเห็นได้อย่างเต็มที่โดยไม่ต้องกังวลว่าเขาจะรู้สึกไม่พอใจค่ะ ก็อย่างเช่นนะคะบอกให้เขารู้ไปเลยว่าการที่เราพูดอย่างนี้เป็นเพราะว่าเราใส่ใจแล้วก็เห็นความสำคัญของความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขาค่ะ และเวลาที่ดีที่สุดในการวิจารณ์นะคะคือเมื่อทั้งเราและเขาเนี่ยไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นั้นแล้วแล้วก็ควรทิ้งไว้สักระยะก่อนจะเริ่มวิจารณ์ค่ะก็จะทำให้คำวิจารณ์ที่เราวิจารณ์คนคนนั้นไปเนี่ยเขาเห็นว่ามันเป็นประโยชน์แล้วก็เราไม่ได้มีเจตนาที่ร้ายก็ สรุปนะคะคู่มือสะกดใจคนเนี่ยก็ หลักการง่ายๆเลยคือเราต้องทำให้เขาชอบแล้วก็รักเราแล้วก็เห็นว่าเราเป็นคนสำคัญทำให้เขาแบบปฏิบัติตามคำแนะนำของเราเนี่ยโดยการใช้หลักเทคนิคทางจิตวิทยาเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็อยากจะทำตาม แล้วเราก็จะสามารถสะกดใจเขาได้แหละ หวังว่าจะได้ประโยชน์จากพอดแคสต์ในตอนนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ติดตามสรุปให้ได้ที่ Facebook YouTube และ Blockdit ค่ะ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย